สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพามารู้จัก ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตามีประโยชน์และมีถิ่นกำเนิดมาจากไหนนั้นมารับฟังกันได้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถั่วลันเตาจัดอยู่ในตระกูลถั่วมีถิ่นกำเนิดแถบประเทศเอธิโอเปีย ต่อมาแพร่กระจายปลูกในแถบ เมดิเตอร์เรเนียนเอเชียและเขตอบอุ่นต่างๆของโลก ถั่วลันเตาเป็นพืชฤดูเดียว มีใบแบสลับ ปลายใบเปลี่ยนเป็นมือเกาะ การเจริญเติบโตแบบพุ่มหรือขึ้นค้าง บางสายพันธุ์ใบมีสีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้ม ลำต้นเล็กเป็นเหลี่ยม รากเป็นระบบรากแก้ว ดอกเป็นแบบดอกสมบูรณ์ เพศผสมในตัวเอง สามารถแบ่งประเภทของถั่วลันเตาเป็น สองถึงสาม ประเภทได้แก่ประเภทฝัก เหนียวและแข็งเมล็ดโต นิยมปลูกเพื่อรับประทานเมล็ด เรียก ว่านโต้ ส่วนอีกชนิดหนึ่งปลูกเพื่อรับประทานฝักสด โดยฝักจะมีขนาดใหญ่มีปีก เรียก เหอหลานโต้ รสชาติและสรรพคุณของถั่วลันเตานั้นก็จะมีรสชาติหวาน ช่วยขับของเหลวในร่างกายถอนพิษ มักใช้บำบัดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นตะคริวเหน็บชา ปัสสาวะขัดและยังช่วยเพิ่มน้ำนมนะคะ คุณค่าของถั่วลันเตานั้นมีอะกูทินิน จิบเบอเรลลิน โปรตีน ไขมัน แคโรทีน และวิตามิน บี สอง โอ้โห ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ถั่วลันเตานะคะ แถมยังเป็นมิตรกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะ วันนี้ต้องก็มาพูดถึงประโยชน์ของถั่วลันเตาและก็สามารถทานได้ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แถมยังมีเมนูหลากหลายให้ได้ทำเกี่ยวกับถั่วลันเตานี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทต้ม ยำ ผัด ทอดถั่วลันเตาก็ทำอาหารออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของถั่วลันเตาฉบับย่อนะคะ ถิ่นกำเนิดของถั่วลันเตาไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทุกคนจะมาจากเอธิโอเปียแล้วก็ขยายพันธุ์มาจนถึงประเทศของเรานั้น ก็ขอบคุณนะคะ คนที่เอามาให้รับประทานแถมยังเป็นมิตรกับโรคเบาหวานด้วยนะคะ โรคเบาหวานทานได้นะคะ ก็หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดนั้นก็ติชมกันมาได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ